โอ้โหงานดีคนนี้งานดี
นี่ไงแกพารา
บรึ้งบรึ้ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็PaPha Channel เลยนะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปติ่งเขาเนี่ยนะคะ เราจะมา reaction เพลงอะไรนะ Gas Pedal เนาะเออของ CRAVITY ค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังก็คือเรารู้จักกันแล้วเนาะว่า CRAVITY มีใครบ้างเนาะเราไปฟังเพลงกันดีกว่า
เอาว่าจำใครไม่ได้
<laughs> เอามา
โอ้อย่างหล่อ
จำใครไม่ได้เลย
โอ้โหงานดีคนนี้งานดี
นี่ไงนี่ไงแอลลี่
นี่ไงแอลรอนแอลรอน
แอลรอน
แอลรอนมือเขาเรียกแอลรอน
เอาว่าก็จำหน้าเมย์ตัวเองได้ว่ะ
น้องอะไรนะวอนวอนอะไรวอนบินปะของวอนจินกูชอบน้องแต่ แบบ รายการอะแต่น้องไม่ได้เดย์ อืม
ไม่น่าเหมือน
เหมือน
หน้าเหมือนใครคุณคุณ
นะ
เชื่อมาเป็นบิ๊กไบค์อะ
แอลรอนเป็นแรปอะคือชอบเป็นแรปอะเดี๋ยว
คนแรปเป็นร้อยคนอะวงเนี้ย
ใช่
โอ้ยเจ้าสีตาจึงฟาดมากแม่
เออ
เนี่ยกูว่ากูเหมือนจะจะชอบคนนี้เลยมั้งแต่นั้นอะแต่กูก็ไม่ชอบกูชอบแอลรอนมากกว่าปะ
เอ้ยแต่
ถ้ากูจำไม่ผิดอะ
คนนี้ก็ไปประดิวนะนี่นี่ยงฮีไหมไอ้มินฮีหรือยงฮีมันอีกวง
หน้าอย่างกับแทยง แกเพอแกเพอ
นี่เหรอ แต่เพลงมันอยู่นะแบบ ร้อนหูเนอะ
เชี่ย ไอรอนนี่ก็หล่อเหมือนกันเนาะ
อืม
โคตรเดือดอะทำไมมันเดือดจังวะเพลง CRAVITY
เออ เออ ใส่กันตัวกันจีหนึ่งกันนะเว้ย อะไรเนี่ย แล้วหลอดโคเลประเด็น
กูจำได้อะไรไม่ได้ เหมือนเติมแก๊สอะเข้ามาในตัวเองอะ เพื่อแบบไปขี่อะอุ้ยแต่คนเมื่อกี้น่ารักจุง
เออ น้องเหมือนเป็นรถกันอะ
เนี่ยคนที่อยู่ตรงกลางอะน่ารักมากเลย
ใครอะ
เนี่ยน่ารักจุง
ฮ ยอนฮยอนจุนฮยอนจุนน้องได้เดย์กับอีกวันด้วยนะก็ชอบน้องมาก
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงเลยนะ Gas Pedal อะ
เออน่าออกเสียงไม่ถูกอ่ะ
Pedal โอเคนะทุกคนก็คือเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันนะก็คือแบบ
อืม
เอาลเอ้ยอาจจะแอลลี่อ่ะแอลลอนคือหล่อมากทุกคนแบบหล่อสุดแล้วก็แบบในโทน เอ็ม วี อะไรเงี้ยในในเนื้อใน เอ็ม วี มันก็จะเป็นแบบแนวแบบ สูบอะเอาแก๊สอะเอาแก๊สอะเข้าเข้าไปในสมองอะเข้าเข้าไปในในตัวเข้าไปใน กราวิตี้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
แล้วก็แบบขี่รถอะแล้วก็เปลี่ยนจากพลังงานในตัวเองเอามาแบบเอามาขี่รถเลยแบบเนี้ย บิ๊กไบค์อะ
อืมเหมือนน้องเปรียบตัวเองเหมือนตัวเองเป็นเครื่องยนต์อะตั้งแต่เพลงเพลงเมื่อกี้ที่เราทำอะ อะไรนะ My Turn
My turn
ทำไม่ได้ เพลงแรกเพลงอะไรก็ไม่รู้ไม่มึงคือมึงไม่ใช่รถ <laughs> มึงต้องแปลงร่างเป็นรถค่ะ คนที่เปิดมาคือใครวะเปิดมาคนแรกอะ
นั่นแหละทุกคน เออจำไม่ได้อ่ะที่ผมแบบหลายๆสีอ่ะ
แบบ น่าจะชื่อ เซ เซริม น่าจะน้องคนนี้ คนนี้ก็คือแบบโดนตกอะหล่อมาก
อืม
แต่ก็คือแบบแค่แค่เอามาจากปาดิวก็สี่คนแล้วอะแล้วก็เซริมมาอีกก็คือห้าคนตอนเนี้ย ไม่รู้ทำแหละ
ตกอะตกอะ ก็นั่นแหละก็เป็นแบบในเพลงอะไรอย่างเงี้ยใน เอ็ม วี มันก็จะเป็นแบบแนวแบบหนักๆอะเนาะแบบ
อืม ใช
เดือดอะเดือดเดือดอะแบบเหมือนเหมือนแก๊งแบบเมกาไปเล่นสเก็ตกันบ้างแบบแบบแข่งรถแบบอะไรแบบเดือดเดือดอะทุกคน
่ เออ
ก็คือถ้าเกิดใครชอบแบบ
น้องดูไม่ใช่เด็กสามขวบแล้ว
เออ ถ้าเกิดใครแบบถ้าเกิดใครชอบเดือดเดือดก็คือแบบแนะนำให้ฟังเพลงนี้ได้เลยนะทุกคนคือมันแบบ
ใช่แล้วเพลงมันหลอนหูมากอะอะไรนะแคปแคป ใช่แต่ว่าเสียงอย่างเงี้ยมันแบบลองใส่หูฟังสองข้างอยู่แล้วมันแบบมันหลอนนะเว้ยเอาดีๆก่อน
โอเคแต่แบบน้องคือน่ารักมากเลยเนาะน้องแบบ
ใช่แต่ใน เอ็ม วี มันไม่น้องอ่ะโกรธอ่ะ กูมองน้องเป็นแบบเด็กโพสามขวบอะตัวเล็กตัวน้อยแต่น้องมาแบบ พิกโพกลัวน้องพิกโพกลัว
หรือว่าหรือว่าที่กูไปชอบแอลลอนอะเพราะว่ามึงชอบน้องปะวะ
เหรอ
ใช่ไหมกูว่าต้องใช่แน่ๆ ไม่งั้นแอลลอนมันจะพลิกสวนเมนกูเลยได้ขนาดนี้วะ
ไอ้อันนี้มันตามมาตั้งแต่เอกวันไงมันไม่ยอม แต่มีอยู่วงหนึ่งมึงไล่กูไปเมนคนอื่นนะกูจำได้
อันนั้นวงอื่นค่ะแล้วดูวงนี้ค่ะ
คนนี้กูไม่ยอมไง
โอเคทุกคน <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับเพลง
อืม
อะไรนะ Gas Pedal อะ ของ CRAVITY นะทุกคนก็นั่นแหละถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เออ กดใช้เดี๋ยวใครอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเนาะ บ๊ายบาย กูไปเจอพอดีเลย <laughs> แบบของชิ้นแรกและชิ้นเดียวของเอกวันทุกคนแท่งไฟยังไม่ทันซื้อเลยเขาปิดก่อนนะ <laughs> อันนี้คือน้องอะไรนะ น้องเออฮยอนจุนอืม ชิ้นแรกชิ้นเดียวทุกคน